Can you want me like the other boys do?
ก็เล่น Vayne ก็นั่นแหละตามนั้นใช้ rune tempo อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยครับส่วนผมส่วนตัวผมชอบอันเนี้ยเพราะหลัง fight อ่ะตอนเราฆ่าได้แล้วเราเด้งเลือดได้เราได้ยืนต่อหน่อยในกรณีที่ถ้าสมมติเราโดนเพ่งเล็งโอ้นาติรุสป่าว่ะเข้มนะเดวิดน่าจะเอาเดสอะไรวะ easy win LG คืออะไรวะ easy น้ำเนี่ยเราพยายามจะยืนเนี่ยยืนอยู่ให้มันระยะเนี้ยอย่างน้อยป่าเขามา gank อ่ะที่เดียวที่ป่าเขาจะมา gank ได้คือหลังเราแล้วส่วนใหญ่ sup เขาหว่านตรงนู้นอยู่แล้ว อย่าดันไปจนถึงตรงนู้น เนี่ยยิ่งเป็นนาติรุสเงี้ยถามหน่อยนาติรุสเดินอ้อมมาเงี้ยแล้วหวานไม่มีเงี้ยโดนปะโดนหรือถ้าจะเล่นแบบ hard เลยแม่งอ้อมมานี่เลยแล้วระหว่างที่เราวิ่งอยู่หรือระหว่างที่เรา last hit แล้วเราจะเดินกลับมาเงี้ยโดนไหมโดนเนี่ยเราทำเงี้ยฮะแล้วก็รอ last ทีสุดท้ายพอไม่ต้องรีบ เรื่อยๆต้นเกมถ้าเขาเข้ามาใกล้หน่อยแล้วก็ตอดซะหน่อยถ้าในกรณีเนี่ย sup เราไม่ใช่ sup poke เงี้ยแล้วก็พิง skill หนึ่งไปยิงทีหนึ่งได้ถ้าเล่น Vayne เงี้ย AD เขาหลุดตัวนะ หายไปนี่เรามี creep เป็นกองแล้ว ทิ้ง เนี่ยเรียนดันมาเงี้ยแล้วก็อันตรายนะจริงๆแล้วแต่นี่ในคือ carry เขาไม่อยู่รีเมคมั้งดูท่าถ้าเป็นผมเมื่อก่อนนี่เรียบร้อยแล้วนะกูเรียบร้อย <laughs> ไม่รีเหรอวะ เพื่อนกันหรือเปล่าแบบอาจจะกลับมาแป๊บนึง ได้มาแล้วเนี่ย เนี่ยเราก็ต้องปล่อย last hit ละเลนเราจะได้ดันกลับมาแต่ไม่ใช่ว่าเดินกลับไปเลยไม่เอา creep นะไม่ใช่นะ เพราะเดี๋ยวไงป้อมเขายิงเคลียร์ creep อยู่แล้วเดี๋ยวเดินก็เลนก็ดันกลับมาเหมือนเดิมนะ wave ใหม่กำลังมาแล้วเห็นไหม แล้วก็เดินกลับ ในติรุตก็อยู่นี่ด้วย ไปเดินไปเยี่ยมกรณีนี้ก็คือเวกไม่ดู map นะฮะซึ่ง ทุกคนดู map ด้วยนะ มันอยู่แค่ล่างขวาเองไม่ได้ยาก เอ้าโผล่มาถ้าเวกเดินมาแต่แรกนี่น่าจะอันนี้กว่านี้ หรือว่าต่อให้เขากลับบ้าน ไม่รู้ว่าทาริกจะ skill อันนี้ก็คือหนึ่งในความยากถ้าเรากดโซโล่ สื่อสารไม่ได้แต่มันก็น่าอาศัยความเคยชินอ่ะ เดี๋ยวเราก็ชินว่าเขาเล่นยังไงแต่เหมือนเขารู้อยู่นะว่าเราฟีเล็บเขาไม่ตีเงี้ยคือเยี่ยมเลย จำจับ แถมด้วยเอา แถม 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 เฮ้ย โอ้ทาริกไม่น่าทำกันเลยรอฆ่าได้แหละ แต่ถามว่าควรไหมก็ไม่ควร ไม่ควร เอาคีปดีกว่า ฮิวอ่ะ <laughs> สกิลแฟตเนี่ย น่าจะฮิวด้วยนะฉากนั้นจะเอา แต่ถ้าเขากลับบ้านเรากลับบ้าน ก็เอาคีป เท่ากับเราก็ได้เปรียบเขาแหละคีปเขา9ตัว11ตัวเนี่ยสบาย เอานี่จบค่อยกลับมันได้เลยอย่างเขาพลาดเดี๋ยวเขากลับเวฟรถเห็นปะ เวฟรถเนี่ยไม่ควรกลับบ้านนะ <laughs> เกือบ100นะครับ ตัวนึงเกือบ100นะ อุ้ยป่าดีว่ะ object ว่ะ สบายฮาริสอยู่เบกอยู่ บ้านดีกว่าเล่นเวนผมออกอันนี้นะ ยังไงให้ตายก็จะออกอันนี้ชิ้นแรก อย่างแจ่ม ชิบหายโคมา จริงตะกี้เอาเสร็จหน้ากลับ เสียดายเสียดายมาก เอาเสร็จหน้ากลับจริงผม double kill เลย <laughs> อ๋อนาติรุสเล่นเวทนี่หว่าแจ่มกว่าเดิม โดนกูได้ไงวะนะ โอ้ยยันติเลยว่ะ สบายแล้วอย่างเงี้ย <laughs> มาเหอะ เอานี่ก็ได้เอา ได้อยู่ ทาริกตีโลน่าตายชัวร์เอามาเยี่ยมไม่มีสตันเอ้ยได้อยู่ <laughs> สวย เฮ้ยมันต้องอย่างนี้เมื่อกี้ผมหน้ากัดฟันแล้วยิงแคทเธอรีนแต่แรกว่ะ ไล่แคทเธอรีนเลย ชิบหายละ มาตีกันมาตีกันมามึง ไม่ทันแล้ว อันติแต่แรกก็จบแล้วหนูเฮ้ยเมื่อกี้กู skill นั่นใส่มันไปแล้ว โอ้ยตายไหม ไม่ตาย เชี่ยเวก <laughs> กูควรสนุกกับเกมนี้ต่อไหมเนี่ยจะร้องไห้ยัง <laughs> คุณก็ดูแล้วฮะวันๆผมเจออะไร กู5 แมตติดแล้วอย่างน้อย ตาย ไงก็ตายไม่รอดหรอกตัว ไม่เอาไอโคมาไม่เห็นไงนะ ไอเนี่ยถ้าไม่ดู map มันก็จะเป็นแบบเนี้ยฮะ ถ้าไม่ดู map มันก็เป็นเงี้ยแหละ <laughs> ได้ไงชีวิตผมสนุกวะ happy สัสๆเลย ชิบหายแล้วไงล่ะ เอ้ยได้ชนะโคจริงๆอะระหว่างตีไปเดินไปทางนี้ก็จบแล้วนะ <laughs> มันจะได้ไม่ต้องหนีผมไปไกล อันนี้มันหนีผมไปไกลอะ ลาก่อนไอ้เหี้ยแคทเธอรีนมันฆ่าไป <laughs> จะมาโวยวายวอลวิกติ๊กไหนแต่ หายเฟอร์ล่ามาได้อยู่ เล่นต่อไม่ได้เรียบร้อยฮะดีมทีมเลยกู <laughs> easy จัดไปพ่อหนุ่มกูสาบาน ถ้าเกมกูนำเมื่อไหร่กูจะตีนยัดหน้าจากตอนแรกเล่นได้ดีๆ โว้ย เวกยังไม่เลิกอีกนะพอได้แล้วสาวเกมมันขาดไม่พอหรือไงฮือ ชิบหายแล้วไง ไล่ให้ถูกตัวลูก เกือบมีของสัตว์ เฮ้ยยาวคลิปกู กูขออะไรก็ได้ยาวคลิปกูมึงยาวอะไรก็เอา สวย เยี่ยม เอานี่ไล่ไหนกันน่ะไล่นี่ จบ แค่นี้เอง
Don't even think about it.
ยังมึงยังไม่หันกันมาอีกเนี่ย มันยืนอยู่หลังมึงโอ้ยควายเอ้ย กูแม่งไม่ได้อยากฆ่าเลยแต่แทนที่จะมันควรโอ้ เข้านี่เลย โอเค นั่งเล่น ต่อ สวย เอาแม่งก่อนเอาแม่งก่อนเนี่ยรำคาญมันจะได้ไม่ต้องใช้เพราะตอนไฟอันติมาติลุสนี่ทำพลิกได้เหมือนกัน สวย ต่อเลยนี่เลย นี่เลย เนี่ยสวยๆเลยเนี่ย เอาผลักผิดทางอะ ได้ เฮ้ยแคทเธอรีนสวย สวยจัด แตกว่ะ จะล่ามา มึงจะไล่กูจริงดิ <laughs> มึงทำอะไร <laughs> ไอ้นี่นี่หว่าที่มันด่าเรามันบอก easy พ่อตายแต่นี่กูได้เอาตีนเหยียบหน้ามันแล้วกูพอใจแล้วไอ้ เอา เจอตัวนี้แทนจัดไป ทันแล้วถ้าอย่างเงี้ย หวานละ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  หวานละหวานละอยู่ไหม นั่นแน่ น่าน่ะเหลือสองตัวไม่น่ากลัวด้วยแม่งกูใจวิวตอนที่แคทเธอรีนแม่ง <laughs> ฆ่าห้าตายหนึ่งเลยสัตว์เอ้ยต้อง fight ตรงนี้ให้ได้อะรอวาบิกมายังไงก็ต้อง fight ตรงนี้ เพราะทาริกมันเป็นเตี่ย สวย แต่ ulti ตอนนี้เลยเหรอไม่รอเนี่ยเหรอ <laughs> สบายแล้วจ้า เมื่อกูรีเจนเลยวะ มังกรมังกรมังกรอย่าไปสนมังกรมังกร ไอ้โคช่างหีแม่มันตีนใหญ่แพ้ตีนเยอะเว้ย สวยเฮ้ยเราตีเราได้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยเราตีเราได้ เฮ้ยแต่มันตายมันตายมันตายสบายสบายสบาย สัตว์เอ้ยอ่อนไหวเลยโพยอ่อนเลยเหี้ย <laughs> เย้ยเจียวงูเหนียวเลยสัตว์ แล้วตัวที่ได้เสิร์ฟเป็นไอโคด้วยนะออกไป <laughs> เฮ้ยมึงเข้าไปทำไมเดี๋ยวก็ตายครับ โอ้กูไม่รอดแล้วสินะ เฮ้ยกูต้องมาเป็นโล่มนุษย์ให้มึงใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย อาบัน เหี้ยนี่ปากจัดดีปากดีไอ้สัตว์ไอ้นี่ปากดี นี่ ช่วยเพื่อน ไปช่วยน้องเร็ว เออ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  ไม่ต้องเอาละจบบ้านเลยขนาดนี้ <laughs> ไปเลยวิ่งยาวเลยแต่จริงเอาก็ได้นะกันไว้ก่อนเพราะ20วิ่งไม่น่าจบทันตัวยืมอยู่สองตัว ที่จริงเมื่อกี้นี่กลับมาบารอนนี่น่าจะดีกว่าน่าจะไม่ตาย จัดให้เด็ จัดให้ จัดให้ จัดให้เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอโคเอากลับไป เอากลับไปเอากลับไปไม่เอาไอโค <laughs> อะไรมึงติ๊กอะไรของมึงมึงให้กูสู้ไอโคเหรอมึงทุบกูทีเดียวกูตายเลยควายคิดโง่โง่ ไอ้ติ๊กอยู่นั่นแหละนี่ฮะวิธีการแก้ปัญหาสมมติเรารำคาญจัดแล้วก็ปิดไปเลย นี่คนเดียวสบายใจนะเพราะไอ้พวกเฮียเนี่ยมันไม่หยุดนะฮะ มันคิดว่ามันถูกแล้วมันก็จะทำเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีใครไปชี้ทางสว่างให้มันหายโง่ควาย <laughs> คือเมื่อกี้มันต้องการให้กูตายแค่นี้ น่าคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไอ้เหี้ย จบ เปิดเลยรออะไรล่ะเพื่อน เราไวอยู่แล้ว เดี๋ยวมึงจะไม่มาทำไมจริงเหรอ <laughs> จัดไปจัดไปจัดไป จริงเมื่อกี้หน้าหันกลับมาเอาไม่น่าไปไล่ฟิลล่า มีกูเสี่ยงตายเลยเนี่ย นะแน่ ไอ้หนุ่ม เออ <laughs> บาปกรรมเหี้ยอะไรฆ่ากู เอลเดอร์เกิดพอดีจะได้จบจะได้จบก็ไม่ได้จบสักทีนะไป ได้อยู่นะ ไม่แย่ เออเอาดิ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 นี่ขนาดกูไม่อยู่เนี่ยนี่ขนาดกูไม่อยู่เนี่ยนี่ขนาดกูไม่อยู่เนี่ย เฮ้ยแคทเธอรีนยิงฟรีเลยพวก เงาให้มันถูกตัวหน่อยแต่ แคทเธอรีนยิงฟรี เอาให้ถูกตัวหน่อย ต่อให้ต่อให้ต่อให้ เอาบาแหลกหน่อยคุ้มคุ้ม แปะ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 ไปกลับบ้านเดี๋ยวคุณจะไล่กูนะ ยังไม่เข็ดใช่ไหม ยังไม่เข็ดใช่ไหมครับรอเพื่อนดันกลางมาแล้วเราก็ สามทางเลย อันแน่ ตาย <laughs> เยี่ยมไปเลยเอาแม่งให้ยับเลยอีดอกเนี่ย เจอมหาเทพมังกรของเพื่อนกูหน่อยเป็นไงล่ะไอ้สัตว์ <laughs> ว่าวิกมันแข็งยังวะ จับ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  รอ จับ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  ปิ้งจับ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  เฟล่ามจะดันแข่งวะผมน่าจะเกิดก่อนมันทะลวงบ้านผมได้ ตีเลยตีเลยเดี๋ยวการเองมันคิดว่าแรงมันคนเดียวจะดันสู้สี่คนหรอวะนะเฮ้ยเว้ย solo queue หน่อย เอาไอสัตว์ไม่ทัน <laughs> เว้ย ไปเลยมึงอ่ะ <laughs> เฮ้ยอะไร โอ้ย part ผมสุดแล้วว่ะดูว่าการเล่นหนักขนาดไหนกูยังอยู่บอลอยู่เลยเนี่ยนี่ผมกะไว้นะว่า part หนึ่งเนี่ยมันคงผมคงไปอยู่ silver ได้แล้วอะสัตว์เอ้ยเวรกรรม